เขามีงาน ครับ หลวงพ่อประธานรอ อาจารย์แล้วมายังอาจารย์เป่าคุยมายัง
กำลังมา แผ่นยันแผ่นจานของสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีก็คือสมเด็จธงชัยครับเจ้าคณะใหญ่หนกลางนะแล้วก็กรรมการมหาเถรสมาคมนะฮะครับวัดไตรมิตรวิทยาเราได้มอบประธานแผ่นยันนะให้กับอาจารย์แป๊ะนะมาเป็นชนวนนะทำอะไรก็ ตรงไปตรงมานี่คือ หลักการของท่านอาจารย์แป๊ะเจ้าว่าสุดยอดพระเกจิอาจารย์เทพเจ้าแห่งลุ่มน้ำนครชัยศรีครับเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังครับก็จอมขมังเวทวิชาอาคมอักขระเลขยันต์พิธีกรรมนี่อาจารย์แป๊ะเรียนตั้งแต่ยังไม่ได้บวชเป็นเณรตั้งแต่เป็นฆราวาสยังไม่ได้บวชนะครับนี่คือเรื่องของความขลังความก็คือ หลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยตำบลวังลึกอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม วันที่หนึ่งที่วัดสว่างเนี่ย ยี่สิบกว่าคนเป็นเรื่องจริงนะครับแล้วคนก็ยังมาถูกหวยประทัด ประทัดว่าวันนี้มันจะเป็นจริงหรือเปล่านะครับก็นี่คือเรื่องราวของวัดสว่างอารมณ์เรื่องราวของอาจารย์แป๊ะ เอาใครครับเอาเชิญครับเดี๋ยวขอเลย ผมชอบผู้หญิงอ้วน
เรียบร้อยครับถวายเลย
เอ้า เอ้า อ่านขอบใจ ไปโชคดี แม่
ฟ้องพระอาจารย์เลย
รอบ
เออ
อาจารย์ได้เข้าไปยัง
ยังเลย
โทรหาผมอาจารย์บอกบอกอาจารย์วันชัย
โอ้โหเสียใจที่ไม่มีอะไรฟังเลย
อาจารย์ไม่โทรหาผม
อาจารย์ไม่มาไม่ได้ด้วย
อาจารย์ไม่โทรหาผมมา
อ่าเข้าไปเข้าไป
ใส่นะต้องใส่ป่ะใส่ดิ
เข้าไปเข้าไป
มาถ่ายรูปรูป
เออมา
ใส่เพราะว่าเดี๋ยว
โอ้โห
ครับก็
ดัง สุดยอดเลย
ขออภัยขออภัยโอ้โหเนี่ย
ครับก็ ท่านเจ้าคณะจังหวัดนะฮะก็นครปฐมวัดพระปฐมเจดีย์แล้วก็อาจารย์แป๊ะนะฮะเทพเจ้าแห่งลุ่มน้ำนครชัยศรีแล้วก็ฤาษีเณรธาตุพุทธคุณแล้วก็อาจารย์ธนิตศรีกิดีคุณร้อยล้าน
พันแล้วพันล้านแล้ว
พันล้านเอ่อไม้ไม้ชอยละอาครับเป่าแล้วเทวดานางฟ้าลงมาเป็นร้อยร้อยแล้วก็เข้ามาตั้งกี่ทีแล้ว
ไปวัด นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จแล้วมาอบรมหน่อย
ถูกต้องนะ
เดี๋ยวต้องอบรมหน่อยเข้าขวดหน่อยแม่
พาไปกดไปกด
ไปไปไป
ไปวัดสว่างบางเลน
ไม่
ตรงนี้สามล้าน ตายพยายามคุยชักกันไปชักกันมานี่แล้วเมื่อมันจะตก ยังเหมือนพ่อ
อ่าไอ้ย่ามย่ามไปไหนเร็วเร็วเร็ว
เออทำได้เร็ว
อ่า
เร็วแล้ว
อะไรไปติดที่ไหนมาเนี่ย
เออ เออ
ติดที่ไหนมา ไปติด
เอามามาเชิญ
ได้มาแล้วผมได้แล้ว
เอามาถ่ายด้วยกันด้วยกันมา
ถวายของถวายของโอ้พ่อ
อ่ามา
อ๋อผมจะได้องค์ใหญ่เหรอ
นำถวาย
ถวายของอ่ะพี่สองมาเชิญ
เอาเอาเอา
เชิญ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 
องค์ใหญ่นะ
พี่นายาเชิญเชิญ
องค์ใหญ่
เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้
กรอบรูปกรอบรูป
อ่า
ลิงมันร้องอะไร เอาขอบขอบเขาหลับแล้ว
เขาเขาเขาบอกอาจารย์แป้ต้องวนบทจริงๆ
มีป่ะ
ลูกศิษย์เขาส่งให้ผมว่าแผ่นแผ่นใหญ่เดี๋ยวไปเอาได้
ที่ไหนอ่ะ
ที่บ้านที่หัวหิน
ที่หัวหินเลยที่นี่
นี่กรุงเทพ
เออเดี๋ยวไป
โอ้
ไปเลย
วันหลังวันหลังเนี่ย
เรื่องนี้ เอาดารามา
เอาดาราดาราอ่ะพี่ธนิตพี่ธนิต ธนิตมาเชิญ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 มาถวายของหน่อย เออ
นึกว่าให้รับลิงตัวใหญ่
เออมาพี่สองมาพี่สองมามาเชิญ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 ลุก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 มามาเออ
แหม
เออ
ทำไมอายุเยอะเนี่ยลุกเร็วจังอ่ะ เกจิดังนะเนี่ย เดี๋ยวก็เอาหลวงพ่อมอบลิงให้คนละ ได้ยัง
ยังไม่ถึงฝูงเลย
เป็นฝูง
ทองคำมาจำ
พ่อจังหวัดอ่ะ มนพ่อจังหวัด พอดีจะมาใช้งานพอดีเลย องค์องค์ละแสน
ไปไปมาได้อยากไป
รอนำเลิก รอนำเลิกองค์ละแสน
ถอดแมสดิถอดแมส สวยแล้ว
ขันน้ำมนต์เตรียมไว้ยังอ่ะ
ออกมาด้านนอกนะฮะมาที่พิธีไอ้มณฑลพิธีนะเททองหล่อเหรียญนำฤกษ์
เอาต้องโออยู่อยู่อ่ะต้องโออยู่ไหม ไปถวายเอาใจไว้หลวงพ่อจงหลวงพ่อจะ เอายัง
แดดร่มลมตกไปเป่าผมที่วัดละม่วงขาวพระอาทิตย์ทรงกลดสองชั่วโมงอาจารย์นี้กลับมาได้เป็นศิลปินแห่งชาตินี่คือเรื่องจริงครับ คุยไม้พญางิ้วดำมาเป่าที่เปิดวังพญานาคให้คนมารับเอาไปหลอมเลย เอา มีตะหลิวอ่ะจัดไปเลยเอารถรถใครอ่ะ เอาป้องแดงมีสีเอามานี่ครับเดี๋ยวดูนะครับนี่แดดออกนะไม่ต้องไปกลัว พระอาทิตย์ก็จะแผดเผาสิ่งที่ไม่ดีครับเชิญครับนิมนต์ครับอาจารย์เทนิสนะเอามามารับอาจารย์เทนิส อ่ามาก่อนแล้วก็มารับอาจารย์เทนิสนะครับก็เรียกว่าพิธีเทวตาพีคือเสียงคุยอ่าเขาเรียกว่าบูชาเทพเทวดา ทุกชั้นทุกวิมานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีจริงในสากลโลกให้มาอำนวยอวยชัยให้ท่านที่อยู่ในพิธีวันนี้ปราศจากทุกโศกโรคภัยมั่งมีสีสุขกลับไปแล้วรวยเฮงแบบไม่มีเหตุผลทุกๆท่านเลยนะครับเอาครับ สาธุสาธุ รวยไม่รวย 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 วันที่เท่าไหร่ ถูกไม่ถูก ถูกไม่ถูก สาธุ เอาสัญญามาออกมาสัญญามาเพลงหนึ่งเออ
อะไรอายุวัฒโนของ อายุวัฒโนของพระอาจารย์แป๊ะนะใครเข้ามาวัดสว่างอารมณ์เจอหน้าพระอาจารย์แป๊ะมีความสุขผมเห็นมาแล้วเดินมาโอ้โหมีความสุขแล้วนะ วันนี้ ศิลปินมาคุณสัญญาพรนารายณ์เดี๋ยวคุณพี่ต๋องเทวันทรัพย์แสนยาพร อ่าน้ำเต้าน้ำเต้ามา เอาไปเตรียมน้ำเต้าระหว่างเตรียมน้ำเต้ามาฟัง เสียงคุณสัญญาพรนารายณ์เอากล่าวอะไรสักหน่อยนี่
ขอบคุณมากครับ ขอไมค์อีกตัวนะฮะ ครับผม สาธุ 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 ร่ำรวยกันทุกๆคน นะฮะ แล้วก็ โอ้ พระอาจารย์หลวงพ่อท่านบอก
ครับก็เดี๋ยวอ่าอ่าน้ำเต้าของอาจารย์อ่า อาจารย์เทวันเลยนะครับก็ตอนนี้รอทองคำนะทุกท่านอธิษฐานนะไฟก็จะเผาไหม้ความทุกข์ความจนความยากความจนหมดทุกข์หมดโศกโรคภัยไข้เจ็บจะมาลายหายสิ้นไปกับเปลวไฟเหลือแต่ดีๆเฮงๆรวยๆเท่านั้นครับ
สาธุสาธุ
ครับ ขอถวายเสียงนะครับ เสียงครุยครวนหวนมากับลม ที่สะอื้นตื้อ คุยคลางครวนที่หวนคะนึงถึงเจ้า ฟังเสียง รีดร้าว ที่ยิงสาว น้องจากงานนี้ตอบจดหมาย ได้ข่าวดีเจ้าความเรา ไว้ สิ้นเยื่อใย ลืมลง โอ้ จง อย่าเริงลง น้องเอ๋ยเจ้าจงรอ เดี๋ยว รักฟังเพลงพี่บ้าง ปล่อยบางสุพรรณลง คอ
ฮัลโหลครับท่านสังเกตข้างบนแดดร่มลมตก ปาฏิหาริย์มีจริง ครับดูด้านบน ครับปาฏิหาริย์มีจริงครับ
ก็ขอให้พระอาจารย์แป๊ะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็อยู่เป็นร่มโพล่มไทรของทุกคนนะคะ
มามา
ค่ะก็
ระวังข้างบนไว้ก็ผ่านเยอะแยะผมไม่ไหวได้บารมีพระอาจารย์แป๊ะไม่งั้นหัวระเบิดไปแล้วนะ
ฝากด้วย เดือนเพ็ญ สวยเย็น เห็น อาราม นภาแจ่มนวลดูงามเย็นชื่นลอยยามเมื่อลมพัดมา
ถวายขุยเขาเรียกว่าวิธีเทวตาพีนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงครับปลาน้ำเต้าอ้าวน้ำเต้ามานี่เฮ้ย แหลมแหลม เฮ้ยหยิบหัว หยิบผมให้ แม่จับผมที่เลยโอ้เงินไม่ได้เว้ย
ก็เป็นที่อัศจรรย์ใจนะครับขณะนี้ เมฆก้อนใหญ่มาบดบังแสงพระอาทิตย์และตอนประกอบพิธีนะครับพระอาทิตย์ เปล่งและโชคดีเฮงๆรวยๆปราศจากโควิด สิบเก้า นะครับ จะมารับน้ำมนต์หรือจะมารับ เฮงๆรวยๆปังๆ
ครับก็แดดร่มลมตกพระอาทิตย์ทรงกฎนี่คือความขลังเขาไปนั่งในก่อนความขลังความศักดิ์สิทธิ์อาจารย์สัญญาเชิญนั่งในก่อนอาจารย์สัญญา